สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวมาพร้อมกับโมเมนต์ที่ต้องพูดว่าเหมือนฝันสุดๆ ไปเลยค่ะ เพราะใครจะไปคิดคะว่าน้อง lisablackpink จะโผล่มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยในลอนดอน ใช่ค่ะทุกคน ลอนดอน ที่ร้าน SLURP Noodles ของครูลูกกอล์ฟนั่นเอง จากโพสต์ของครูลูกกอล์ฟเจ้าของร้าน SLURP Noodles และครูภาษาอังกฤษชื่อดัง ก็เล่าไว้อย่างตื่นเต้นว่า เหมือนฝัน งงไปหมด ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วน้องขอถ่ายรูป พร้อมติดแฮชแท็ก walk วนไป น้ำตาไหล โอ้ย พี่เข้าใจครูเลยค่ะ โมเมนต์นี้ใครจะไม่งง ใครจะไม่ร้องไห้สำหรับร้าน SLURP Noodles เนี่ย ไม่ได้เป็นแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะคะ แต่เป็นที่รวมใจของเด็กไทยในลอนดอนเลยก็ว่าได้ ร้านนี้เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวไทยแท้ในสไตล์โมเดิร์นจนโดนใจทั้งคนไทยและต่างชาติ และที่สำคัญน้องลิซ่าของเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ด้วยค่ะ ชื่อว่า Dream Lily ไปช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะ ถ้าชอบข่าววันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในไดอารี่หน้า บ๊ายบายค่ะ